ขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านดร.รองศาสตราจารย์ดร.บัญชา ชลาภิรมย์ขึ้นกล่าวต้อนรับครับ
กับเรียนนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณชัยณรงค์ริมกิติศิลป์ประธานกลุ่ม Formal Education บริษัท aksorn Education จำกัด ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชนิตารักพลเมือง ประธานสมาคมการศึกษาเปรียบเทียบแห่งเอเชีย ท่านวิทยากรชาวไทยและต่างประเทศที่มากด้วยประสบการณ์ และพี่น้อง ผู้บริหารการศึกษาที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนในการจัดงาน Thailand Educational Leader Symposium 2014 ในวันนี้ ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุน เช่น SCG Paper สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน TCEB ซีซ่า ที่ทำให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อความเป็นผู้นำทางการศึกษาของประเทศไทย ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง การศึกษาถือเป็นจักรกลสำคัญ และเป็นความหวังของคนทั้งประเทศ ไม่มีใครปฏิเสธความสำคัญของการศึกษา เพราะว่าการศึกษานั้นจะทำให้อนาคตของเรา เป็นรูปร่างที่สมบูรณ์ในโลกที่ท้าทายและแข่งขัน อย่างไรก็ตาม การทำให้ความหวังนั้นเป็นจริงได้ พวกเราต้องเข้าใจถึงอุปสรรค ปัญหาทางการศึกษา เราต้องช่วยกันร่วมมือกระทำและกำหนดเป้าหมาย และลงมือปฏิบัติผ่านระบบที่ได้รับการพัฒนามาแล้วอย่างดี บ่อยครั้งที่พวกเรามองเห็นอนาคต แต่ที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากอดีต พวกเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากประเทศต่างๆ ในแง่ของความรู้ที่เป็นสากล พวกเราเข้าใจปัจจุบันและอนาคตที่รอคอย พวกเรามากน้อยแค่ไหน ยังมีคำถามเป็นจำนวนมากที่ต้องการคำตอบก่อนที่พวกเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพื่อตอบสนองต่อโครงการจัดโครงการสัมมนา Thailand Educational Leader Symposium 2014 ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ การเสวนาและบรรยายในหลายหัวข้อที่น่าสนใจจะเป็นประโยชน์ต่อความเป็นผู้นำทางการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ท่านวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญในวงการศึกษาทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกได้มารวมตัวกันณที่นี้เพื่อจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผมมีความเชื่อมั่นว่างานใน2วันนี้จะก่อให้เกิดความคิดใหม่ๆในการพัฒนาวิชาชีพครู ความเป็นผู้นำทางการศึกษาของประเทศไทย ในฐานะที่คณะครุศาสตร์เป็นเสาหลักเสาหนึ่งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นเสาหลักของประเทศด้านการศึกษา เราจะยืนหยัดเพื่อพัฒนามาตรฐานวิชาชีพครู และส่งเสริมให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราจะพยายามเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆและเผยแพร่งานวิจัย เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการและพัฒนาประเทศไทย และเราจะพยายามผลิตบัณฑิตผู้ที่มีความสำเร็จทางวิชาการและความสามารถด้านวิชาชีพเพื่อเป็นครูที่ดีต่อไป คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาบัณฑิตและวิชาชีพครูไม่ได้เป็นความรับผิดชอบที่สร้างเพื่อคณะครุศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นเพราะว่าการศึกษาเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างมากมาย คณะครุศาสตร์พร้อมที่จะสนับสนุนวิสัยทัศน์ดังกล่าวเพื่อให้มีการศึกษาทั้งขั้นอุดมศึกษาและการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างดี เราต้องเน้นความเป็นมืออาชีพให้กับครูทุกท่าน และที่สำคัญอย่างยิ่งผู้บริหารการศึกษาทั้งหลายทั้งปวงด้วย ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดโครงการสัมมนาครั้งนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการสัมมนา Thailand's Educational Leader Symposium 2014 ในวันนี้ จะให้ความรู้และแนวทางที่มีคุณค่า สร้างแรงจูงใจต่อท่านผู้บริหารการศึกษา และสร้างเครือข่ายพัฒนาวิชาชีพครูในทุกระดับ โครงการสัมมนาครั้งนี้จะเน้นและนำเสนอประเด็นสำคัญ ตลอดจนการมีส่วนได้เสียของการบริหารการศึกษาจากท่านวิทยากรทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มีประสบการณ์ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือทุกภาคส่วนการศึกษาในระดับภาคภูมิภาคและประเทศอีกด้วย การพัฒนาการศึกษาของประเทศเป็นภาระที่ท้าทาย และสำคัญยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการเปลี่ยนแปลง และแน่นอนที่สุดความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่ามาจากการกระทำเพียงครั้งเดียวของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น แต่การร่วมมือที่ต่อเนื่องของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ มหาวิทยาลัย โรงเรียน คุณครู ผู้ปกครอง องค์กรเอกชน และสื่อมวลชนทั้งหลาย จะเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาที่แท้จริงในสังคมของเรา ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อความเป็นผู้นำทางการศึกษา ไม่ต้องมีข้อแก้ตัวใดๆ เรามาช่วยกัน ทำให้การศึกษาของประเทศดีขึ้น กับผมขอขอบคุณบริษัท Aksorn Education จำกัด ผู้สนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่เห็นความสำคัญของพัฒนาการวิชาชีพครูและการศึกษาไทย ความสำเร็จของการสัมมนาครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยประโยชน์ความพึงพอใจ และการมีส่วนร่วมของท่านผู้บริหาร เจ้าภาพร่วมและผู้สนับสนุนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณและต้อนรับทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมโครงการ Thailand's Educational Leader Symposium 2014 ในวันนี้และพรุ่งนี้ ท่านคือบุคคลสำคัญ ที่สุด และหวังว่า ท่านผู้เป็นบุคคลสำคัญที่สุด จะได้รับประโยชน์เพื่อไปพัฒนาการบริหารจัดการด้านการศึกษา ในสถานศึกษาของท่าน เพื่อความสำเร็จของการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ